ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นผมขอโปรโมทกระดาน Bitget ท่านใดสนใจในการ ฝากเหรียญ Luna Classic ดอกในเดือนนี้คือ 5-8% คิดเป็นรายปีระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน ด้าน Binance Thailand นะครับ สภาพคล่องดีเหรียญเยอะ อนาคตระบบการฝาก และได้ดอก จะมาแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ วันนี้ข่าวไม่เยอะ มีอยู่ 2 ข่าวเท่านั้นเองนะครับ ข่าวแรกก็คือเรื่องของ Grok AI นะครับ ของ Elon Musk ก็ แกก็ไปพัฒนาตัวเนี้ยออกมานะครับ ให้มันคมมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น แกได้พูดถึงโปรเจกต์ของ Dogecoin นะครับ ที่จะมีร่วมกับ SpaceX นะครับ จะร่วมออกมาเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่า มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Starlink นะครับ Starlink ก็คือ ดาวเทียมอะนะครับ ที่กระจายพวกสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นดาวเทียมที่มีความเร็วสูง นะครับ เราก็มีจำนวนดาวเทียมที่เยอะ ระบบการโคจรก็จะแตกต่างจากดาวเทียมทั่วไป เอาง่ายๆ คอนเซปต์เท่านี้ นะครับ แต่ Dogecoin จะมีโปรเจกต์ตรงนี้แน่นอนนะครับ แล้วมันมีคำหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือ Radio Dog ซึ่งส่วนตัวผมไม่รู้หรอก โปรเจกต์อะไร โครงการอะไรผมไม่รู้นะครับ แต่เอาใบ้ไว้อย่างนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้ามาอย่างเงี้ยในช่วง ระยะเวลา 2-3 เดือนตั้งแต่หลังปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ อีลอน มัสก์มักจะกล่าวเรื่องของ Dogecoin ราคา Dogecoin ขึ้นมาดีมากนะช่วงนี้ มาถึง 0.2 แล้ว นะครับ แล้วดูเหมือนว่า จะมีสิทธิ์ ที่จะเข้าสู่ในสภาวะ กำลังเริ่มฟักไข่ที่จะเป็น bullish นะครับ เหมือนกับปี 2021 นะครับ แล้วมันก็อาจจะพาเหรียญมีมอะไรหลายตัวขึ้นมา เราต้องมาดูไม้ตายของอีลอนแล้วกันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมี 1 คือเหรียญใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นเหรียญตัวเด็ดคล้ายๆกับชีบะ อันนี้ผมวิเคราะห์เอง นะครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้นะครับ หรืออาจจะเป็นชีบะก็ได้ นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ชีบะง่ายๆ ครับ โอเค เราพูดอย่างที่2นะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Grok AI นะครับ เป็นเหรียญอีกตัวหนึ่ง ที่อีลอน มัสก์ใช้ Grok AI ออกมากาวค่อนข้างมาก เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Grok AI เนี่ยจะถึง 1 ดอลลาร์แล้วขึ้นได้เร็วเมื่อไหร่ นะครับ เอาง่ายๆอย่าง TokenFi เนี่ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมากาวถึงขึ้นมาถึง 0.22 แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ วนเวียนอยู่ที่ 0.1 นะครับ ก็ขึ้นมาถึง 0.22 ก็ ดูกันนะครับว่า ตัวเนี้ย โดยเฉพาะ Grok AI เนี่ย น่าจะเริ่มขยับเมื่อไหร่ ต่อมานะครับ อันนี้ก็ เป็นข่าวของชิบะนะ ฉะนั้นชุมชนของ Shib Army เนี่ยเรียกร้องให้ Vitalik Buterin เนี่ยผู้ก่อตั้ง Ethereum ยอมรับ นะครับว่าตัวของ SHIBARIUM Layer 2เนี่ย เป็น Layer 2ของ Ethereum นะครับถึงแม้จะมีการพูดมาก่อนว่าอันนี้คือ Layer 2แต่เขาอยากให้ชิบะเนี่ย เป็น Layer 2โดยทาง สมมุตินัยแล้วก็พฤตินัย นะครับหมายความว่า ยอมรับเนี่ยทั้งการกระทำแล้วก็ยอมรับทั้งตำแหน่ง ชื่อเสียงนะครับว่าเอ้ยขอมาอยู่ใน layer 2ของ Ethereum นะครับให้เป็นสายตรง มันเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับคือคุณเจอร์ไม ดาวินชีนะครับหนึ่งในผู้ใช้เนี่ยบิตคอยเนี่ยรายแรกสุดที่รู้จักเรียกร้องให้นักลงทุนในชิปอย่างต่อเนื่อง แม้จะเริ่มต้นจากเหรียญมีมนะครับแต่ SHIBA INU ก็ได้ พัฒนา ตัวของโปรเจกต์มาพอสมควรละ และ SHIBARIUM Layer 2ก็เป็น อีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มี reference อะ ว่ามันมาจาก Ethereum คน ที่ติดตามที่เป็น Shib Army ก็อยากนะครับที่จะให้ชิบะเนี่ย ถูก Vitalik Buterin ยอมรับว่าเป็น layer ที่ 2 เพราะตอนนี้ก็มีหลายตัวที่เป็น layer ที่ 2 ทั้ง9เครือข่าย Arbitrum One Polygon S ZK EVM Boba Network Optimism นะครับ ZK SYNC ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิด Vitalik Buterin ยอมรับแล้วนะ ผมถือว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งดี นะครับ แต่ว่า ในทางพฤตินัยอ่ะต้องมีอะไรที่ SHIBARIUM layer ที่ 2 ที่จะสามารถลิงก์กับตัวของ Ethereum ได้ นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะ ตาม Ethereum อยู่นะครับ แต่เสียดายคือ ยังไม่ได้ถูกยอมรับขนาดนั้นนะครับ ความสมบูรณ์ การใช้งานของมันยังไม่ดีเท่า Polygon ส่วนหนึ่งผมว่าอย่างนี้นะครับเขาคง ไล่ในการพัฒนาอยู่ตรงนี้ เอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon VP แล้วก็ Shiba Inu แล้วก็ Dogecoin ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดสนใจเรียนเหรียญต้นน้ำ ใต้คลิปนี้นะครับ เรียนอีกทีก็เดือนพฤษภาคม จองก่อนได้เจาะได้ก่อนนะครับ แค่นั้นเอง โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ เราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้